บ้านนี้ไม่มีปัญหาครับ
บ้านนี้ไม่มีปัญหา
เออ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ จงเจริญ
อืม
เออ
อ่า
สงสัยชายในสื่อของเรา
อ่า
ไปแล้วแล้ว
ธรรมดา คอแข็งหรอกกินเหล้าอย่างน้ำเปล่าอ่ะนี่นี่นี่ หมดแก้วมาเดี๋ยวรินให้เนี่ย
เออเติมมาหน่อย เอ้ยความจริงนะเนี่ยแต่พูดจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้กะว่าจะกินกันแค่นิดหน่อยพอเป็นสายยานะฮะ เอ้ยแต่พูดจริงๆไปเฮ้ยเอาเฮ้ย ไม่นึกเลยนะว่าไอ้เซอร์เนี่ยมันจะคอทองแดงขนาดนี้ว่ะ รู้เงี้ยนะฮะ
ลุงงี้อะไร ลุงงี้แล้วทำไม คนอย่างนี้สืบอะไม่มีคำว่าเมาเลยเพราะที่นาลูกคอรัก
อ่ามันเก่ง
เพียวเพียว
เพียว
แก้ว
มันเก่งมันเก่งอืม อืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรวะ
เฮ้ย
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 อืม ตาเหลือง ฝ่ามือแดง แล้วก็ตับโตกดก็เจ็บด้วย
อ๋อ คุณหมอครับ นี่เป็นอาการของโรคตับแข็งหรือเปล่าครับ
อ๋อถึงกับตับแข็งครับตับอักเสบจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ล่ะครับ
เอ๊ะคุณหมอฮะ ผมเห็นพวกคอทองแดงเนี่ยก็ชอบเป็นโรคตับแข็งกันนะฮะ แล้วตอนนี้อาการของโรคตับอักเสบกับตับแข็งเนี่ยมันต่างกันยังไงฮะ
อ๋อตับอักเสบเนี่ยมันเป็นอาการขั้นแรกๆนะครับถ้าได้รับการรักษามันก็จะหายคืนสู่สภาพปกติได้แต่ว่าถ้าเผื่ออักเสบเรื้อรังเป็นๆหายๆบ่อยๆเข้าเนี่ยไอเนื้อเยื่อของตับเนี่ยก็อาจจะกลายสภาพเป็นตับแข็งไปได้นะครับถึงขั้นนี้แล้วก็คงจะหนักแล้วล่ะครับ
ถึงขั้นตับแข็ง มันแสดงว่าผมมีสิทธิ์กลับไปดื่มเหมือนเดิมแล้วสิครับ
ไม่ได้ครับถ้าดื่มเหล้าต่อไปแล้วก็ตับของคุณสืบนี่ก็ต้องแข็งเข้าสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องงดดื่มเหล้าโดยเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ผมอยากจะให้คุณสืบนอนพักที่นี่สักระยะหนึ่งจะได้ให้น้ำเกลือแล้วก็วิตามินแล้วก็คอยสังเกตอาการทางด้านตับของคุณสืบด้วย
โอ้
โถโถเอ้ยในสืบคอแข็ง นายอยากจะให้เป็นโรคตับแข็งหรือไงฮะ
สนับสนุนโดยบริษัทโอสถสภาเต็กแห่งยูจำกัด
โหพี่ท็อปแข็งแรงจังเลย
นี่นะ ถ้าอยากจะแข็งแรงอย่างพี่ท็อปต้องเลิกทานปลาดิบเพราะปลาดิบเนี่ยมีพยาธิเมื่อทานเข้าไปก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเข้าใจไหมอ่า
กินข้าวสิพี่
หอมจังนะ พยาธิใบไม้ตับดับชีวิตเลิกกินปลาดิบเสียแต่วันนี้เถอะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงสาธารณสุข